สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆพับเงินก้นถุงนะคะ เพื่อเสริมโชคเสริมลาภเสริมทรัพย์นะคะ จะได้มีเงินใช้ไม่ขาดมือค่ะ โดยแบงค์ที่เราใช้นะคะ จะลงท้ายด้วยเลขแปดนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยในแบงค์เนี่ยจะต้องมีเลขห้าเลขแปดเลขเก้าด้วยนะคะ ถึงจะดีมากนะคะ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยขอให้มีเลขแปดไว้นะคะ เป็นเลขลงท้ายนะคะ ซึ่งเลขแปดเนี่ยนะคะ ในความหมายคือเลขเสริมทรัพย์นะคะ เป็น infinity เลยนะคะ เลขแปดนี้นะคะ แล้วก็เวลาพับแล้วเนี่ย เราจะนำมาใส่ในถุง แล้วก็จะมีข้าวสาร ยี่สิบเอ็ด เม็ดนะคะ เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์นะคะ ให้เรามีกินมีใช้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกันนะคะ วิธีพับนะคะ คือเราจะมีแบงค์ร้อยใช่ไหมคะ เราจะกลับด้านนะคะ แล้วพับทางด้านขวานะคะ พับลงมาก่อนนะคะ ลักษณะนี้นะคะ พับสามเหลี่ยม เสร็จแล้วเราจะพับทางด้านซ้ายพับขึ้นนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านค่ะ แล้วพับแนวทะแยงตรงนี้นะคะ ให้มาชนกันค่ะ ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะคะ ตรงนี้เราไม่พับลงนะคะ ปลายนะคะ เสร็จแล้วให้เราหมุนนะคะ เราจะพับตรงนี้ให้เป็นลักษณะเป็นเส้นตรงนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ พับออกมาเป็นเส้นตรงอย่างนี้ แล้วนำปลายนะคะ ใส่เข้ามาในด้านในของกระดาษนะคะ ในแบงค์นะคะ เสร็จแล้วเราจะพลิกกลับด้าน แล้วก็พับด้านแนวนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วนำปลายที่ได้สอดเข้าไปด้านในค่ะ เราก็จะได้แบงค์ที่ออกมาในรูปทรงของเป็นทองก้อนนะคะ ตัวแบงค์ก็เปรียบเสมือนเงินนะคะ ส่วนรูปแบบที่เราพับก็เปรียบเสมือนทองนะคะ ทำให้เรามีเงินมีทองนะคะ มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะ ถือว่าเป็นเคล็ดลับในการทำเงินก้นถุงอีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ หาถุงนะคะ แล้วก็ข้าวสาร ยี่สิบเอ็ด เม็ดด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเสริมกันนะคะ เสริมความอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ มีเงินทองไม่ขาดมือนะคะ ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ พอเราพับแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะนำถุงใบนี้เนี่ยใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์เราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการเสริมทรัพย์ เสริมโชค เสริมลาภ มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะ แล้วคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ